มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ กกมะพร้าวพี่น้องที่ผมปลูกไว้ ต้นบ่คือหมู่เลยพี่น้อง มันขี้ยอดมันขดลงพี่น้อง คือจั่งอั่นหัวอั่นพญานาคนี่พี่น้อง แปลกคัก บ้านผู้ใดเป็นจั่งซี้มีบ่พี่น้อง คันมีก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง ว่าแต่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง ว่าคันขดแบบนี้คือบ่คืนนะพี่น้อง คือมันเสียไปเลย เป็น มีต้นเดียวนี่พี่น้อง ต้นอื่นบ่เป็น ผมปลูกไว้ได้สองปีแล้ว มัน มันเป็นจั่งซี้แหละ มันขดลงแบบนี้แหละ คลิปสั้นๆนะพี่น้อง นี่แม่นเลขสิออกจั่งใดก็บ่รู้หรอกพี่น้องเอ้ย มันขดลงขดลงคัก ข้างกกบักพริก แต่ว่าบ่มีหน่วยเดะพี่น้องนี่ คันบักพร้าวขดลงแบบนี้ คือบ่เป็นหน่วย แล้วก็บ่ใหญ่จักเที่ย เบิ่งต้นอื่นพี่น้อง ต้นจั่งซี้ก็ยอดดีอยู่พี่น้อง บ่เป็น แต่เบิ่งมาแต่ละต้น ต้นนี้ก็บ่เป็น มีต้นเดียวพี่น้อง เป็น ก็เลยเอากกนี่มาปลูกแทน ปลูกใส่แทนไว้ ว่ามันบ่ใหญ่อยู่แล้วนะ แปลกมากเลย ขดลงคือหัวพญานาคนี่ คันบ้านผู้ใดเป็นจั่งซี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง มีบ่เท่านั้นล่ะ คลิปสั้นๆเพียงส่ำนี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ